ต้องให้ดูก่อนนะครับว่านี่พกติดกระเป๋าเลยเห็นไหม นี่ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับทำไมกล้องไม่โฟกัสวะวันนี้นะครับเสิร์นะครับก็อยากจะมาอัปเดตนะครับทุกคนเนี่ยเกี่ยวกับสาวกของเจ้าโนเกียนะครับเจ้า Nokia 2720 Flip 4G เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ย หลุดออกมานะครับก็คือจากผมเองก็ได้ใช้เจ้าโนเกียนะครับ2720 Flip 4G เนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเคสที่ผมใช้นะครับอันนี้เนี่ยไปค้นเจอตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆเลยนะครับยี่ห้อเนี่ยก็รู้เลยนะครับ <laughs> เป็นแบบช่วงสมัยที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในยุค 90 เนี่ย 80 90 เนี่ยน่าจะรู้เลยว่ามันคือแบรนด์อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแกะ มันออกมาให้ดูนะครับนี่ มันแบบ perfect เลยอ่ะกับมือถือตัวนี้เลยนะครับ นี่แล้วพอมือถือของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ให้เห็น มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับพวกโลโก้เพราะว่าคือ body เนี่ยมันเป็นสีดำแล้วนี่คือมันเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะได้สีอื่นแต่ว่าเครื่องไทยเนี่ยมันเอาเข้ามาแค่สีเดียวก็คือสีดำนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทนกับผมหน่อยละกันนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงเจ้าตัวข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับของเจ้าตัว Nokia 2720 Flip 4G เราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะเนี่ยมาพูดถึงในเรื่องของเจ้าตัวข้อดีของเขาก่อนนะครับข้อดี6ข้อนะครับที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่า ประทับใจมากๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของขนาดนะครับขนาดของมันเนี่ยเล็กกระติ้วเดียวนะครับดูดิ เล็กกระติ้วเดียวเท่านั้นเองอะนะครับแล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันแบบหยิบง่ายพกง่ายนะครับทำนู่นทำนี่ง่ายน้ำหนักตัวของมันเนี่ยอยู่แค่118 กรัมเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบพกพวกมือถือเบาๆหรือว่าซื้อให้ผู้ใหญ่เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ย perfect มากๆนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะหายากต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไปดูซื้อตามพวกช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่า ของปลอมเยอะมากระบาดมากๆนะครับวิธีการดูง่ายๆเนี่ยก็คือ ไปดูคลิปของผมด้วยก็ได้นะครับคือที่ผมทิ้งลงเป็น short ไว้นะครับก็คือ ถ้าซื้อเนี่ยต้องซื้อเป็น 4G LTE เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็น 2G เนี่ยมันคือของปลอมอย่างแน่นอนนะครับส่วนข้อ2เนี่ยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าคือผมตั้งค่าจอไว้แบบนั่นมากคือแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ย คือผมใส่ซิมไปบ้างนะครับแล้วก็ลอง standby มันไว้เนี่ย โอ้โหแบตมันแบบซุปเปอร์โคตรอึดอะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้แค่เฉพาะ Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยอึดมาก อึดมากนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยของตัวมือถือหรือว่าสเปคของมือถือเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย มันสามารถใช้งานเนี่ย standby ของมันเนี่ยได้ประมาณเกือบเดือนอะเดือนหนึ่งอะนะครับแล้วที่ผมลองใช้งานมาเนี่ย ก็10กว่าวัน15วันครึ่งเดือนอะสบายแน่นอนนะครับแต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ชัวร์จริงๆผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงข้อ3ข้อ4นะครับข้อดีเนี่ยพูดหลายรอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ากล้องเหมือนจะมีปัญหานิดนึงนะครับคือในรอบนี้เนี่ยนะครับโนเกียเนี่ยข้อ3ข้อ4เนี่ยก็คือจะมีช่องนะครับใส่ micro SD card มาด้วยสำหรับคนที่ชอบ micro SD card นะครับเอาไว้ใส่พงใส่เพลงใส่รูปใส่หนงใส่หนังเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมัน perfect มากๆเลยนะครับแม้ว่าความจุสุดๆของมันเนี่ยได้แค่32 GB เท่านั้นเองสำหรับส่วนตัวผมเองถ้าเกิดว่าชอบฟังเพลงมากๆเนี่ยจริงๆมันไม่พอนะ แต่ว่าใส่รูปเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไงเพราะว่าจอมันแค่เนี้ยจำเป็นไหมอะ สุดท้ายนะครับไม่ใช่สุดท้ายสิข้อที่4นะครับก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนมันได้ตลอดเวลานะครับเวลาถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราแบบแบตใกล้จะหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ 1,500 mAh นะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็ตีเป็นเกือบครึ่งเดือนอ่ะแบตอันนึงอ่ะเกือบครึ่งเดือนชาร์จทีนึงอ่ะนะครับคือสำหรับแต่ผมก็ยังมีการซื้อแบตเตอรี่สำรองมันไว้เวลาที่ถ้าเกิดว่าเราแบบ ขี้เกียจชาร์จอ่ะนะครับอยากจะแบบเฮ้ยใช้ชีวิตแบบปกติมากพอแบตใกล้จะหมดเราก็แค่แกะมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนแบต ก็ใช้ได้อีกครึ่งเดือนอ่ะเดือนนึงอ่ะพี่น้อง2ก้อน ทีนี้นะครับข้อ 5 ที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกแอปพื้นฐานนะครับแอปพื้นฐานผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเฮ้ยไอ้มือถือแบบนี้เนี่ยมันใช้งานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยได้จริงหรือเปล่านะครับข้อ 5 เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับที่อยู่ในนี้นะครับคือแอปพลิเคชันอยู่ในนี้เนี่ยที่ผมใช้งานนะเป็นประจำเลยนะก็คือ อย่างแรกเลยก็คือโทรเข้าโทรออกนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Facebook นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย คนไทยทุกคนเนี่ยน้อยคนมากๆที่จะไม่มี Facebook นะครับแล้วเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Facebook ของเขาเนี่ยมันก็สามารถใช้เจ้าตัว Messenger ได้ ดังนั้นเจ๋งมันล่ะเวลาที่เราต้องการที่จะติดต่อใครเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าไม่มี LINE เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในนี้เนี่ยมันไม่สามารถโหลด LINE มาได้นะครับ sideload อะไรก็ไม่ได้ ใช้ Facebook Messenger ในการติดต่อทุกคนก็ยังสามารถทำได้หรือ แอปพลิเคชันอันนึงเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือ WhatsApp นะครับ WhatsApp ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่น่าประทับใจมากๆนะครับแล้วโชคดีที่ ทุกคนในครอบครัวคนใกล้ตัวของผมเนี่ยเขาใช้ WhatsApp กันหมด ดังนั้นเวลาคุยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดต่อกันสะดวกนะครับ ต่อมาแอปพลิเคชันที่ใช้บ่อยเลยนะก็คือ YouTube นะครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยเวลามีเวลาว่างเนี่ยกินข้าวอะไรเงี้ยก็ต้องดู YouTube อันนี้เนี่ยมันก็ดู YouTube ได้นะครับ แต่เวลาดูเนี่ย ผมเชื่อว่าไอ้หน้าจอแค่ขนาด 2.8 นิ้วเนี่ยคือมันไม่สะใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่ามีติดไว้เนี่ยสบายใจนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Twitter นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเสพข่าวอะไรเนี่ยก็ไปดูทวิตตงอ่านทวิตเตอร์ได้ แล้วเวลาที่เราอยากจะ search อะไรเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีเจ้าตัว Google App นะครับ อยากจะรู้อะไรถาม Google นะครับ ถามกูกูรู้ทุกอย่างนะครับ ต่อมาจะเป็นแอปพลิเคชันที่ผมคิดว่ามันดีนะ แต่ว่า ดีใน บางมุมนะครับ ในบางสถานการณ์นะครับ ก็คือเจ้าตัว Google Map Google Map ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เวลาขับรถเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า ตัวนี้เราจะต้องคอยกด next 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 ไปตลอดทางเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาที่เราเดินเท้านะครับ แล้วก็แบบเฮ้ยเกิดหลงทางเฮ้ยเราไป สยามถูกป่ะวะเนี่ย แล้วก็ลองเปิดแมปดูเนี่ยมันก็จะบอกเราว่า ให้เราไปทางไหนบ้างนะครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยแล้วเราค่อยเดินไปตามเส้นทางตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีกว่าสำหรับคนที่หลงทางนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะขับรถเนี่ยใช้มือถือตัวอื่นดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะแบ่งเป็น 2 part นะครับ part แรกเนี่ยก็คือข้อดีนะครับของเจ้าตัว Nokia 2720 Flip ตัวนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะพูดในเรื่องของข้อเสียนะครับ ส่วนคนที่อยากจะติดตามว่าเฮ้ยข้อเสียของเจ้าตัว Flip นี่มันมีด้วยเหรอ มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีทั้งหมดแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็หรือก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แชร์ subscribe วันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคเยอะว่ะ
What the hell is going on, man?